แม่หนูขอซื้อชุดว่ายน้ำวันนี้ได้ไหม
แล้วแม่ขอนี่ได้ไหมล่ะลูก
หนูว่าหนูเอาไปเก็บดีกว่านะแม่
อ๋องั้นแม่ก็เก็บเหมือนกันละลูก ไม่สวยตรงไหนเนี่ยวายุดูขนมไม่ดูขนม
ขนม
ว้าว วายุแต่อย่าไปจับสิเอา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 โอ๊ยโอ๊ยนั่นนั่นไง
อยู่ยัง อ๋ออ๋อโอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ยไปแล้ว
ป้าเยลลี่ผัดหนึ่งจานค่ะ
ได้เลยเดี๋ยวผัดให้รอสักครู่ อ่ะเสร็จแล้ว
ขอบคุณค่ะป้า แต่หนูเอาเยลลี่ผัดนะคะ ไม่ใช่ปิโป้ผัด ใช่ครับป้าใช่ครับ
อ้าวแม่ผัดปีโป้เหรอ สั่งปีโป้แล้วเยลลี่ เอาไม่ขายแล้ว เอามาเอาคืนมาเลย เอาคืนไหม
โอ้ป้าอดกินเลย
ป้า
โอ๊ยทำไมหนักขนาดนี้เนี่ย โอ๊ยนะ
เฮ้ยมาเกลมาเลยช่วยยก
โอ้ดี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 
เออดีเลยเอาช่วย โอ้แรงเยอะเหมือนกั
โอ๊ย
น
ขนมไม่
เฮ้ยยาย
ยายระวังตก
ยายโอ้โหขายายอันแค่เนี้ย ขายายอันแค่เนี้ย โอ้โห
โอ้สุดยอดยายอ่ะ
โอ้เลิกอวยพรให้ยายแข็งแรงสักทีเถอะ
เฮ้ย ลูกอม
พี่ไม้
มีอะไรตรงไหนหมด
ทำไมดีอะเอออ่ะพี่ไม้เอาไปเลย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 อย่าทำไมหนูนะเอาไปเลย
ขอบคุณมากเลยน้อง พี่ไม่ต้องไปซื้อแล้ว พี่หาไม่เจอในเซเว่น
สวัสดีค่ะแม่ค้าสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะแม่ค้า
สวัสดีครับ
แม่แม่มาฟังหนูร้องเพลงหนูไปเรียนมา
โอเค เฮ้ยเรียนร้องเพลงเหรอลูก
คอยสุขดี
เออ
นับตั้งแต่นี้
โอ้
ต้องมีงองแงดูแลตัวเองให้ดี
เก่งมากลูก เยี่ยม
มีแม่ support นี่ดีจริงๆ
จริง
ป้าเยลลี่ผ่านหนึ่งจาน
ป้าเยลลี่ผัดหนึ่งจาน
ได้ได้ได้รอแป๊บแป๊บเดียว อ้าว ได้แล้ว
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวป้า หนูสั่งเยลลี่ผัดไม่ใช่ปีโป้ผัด โอ๊ย มันก็เยลลี่เหมือนกันแหละ ไม่คงไม่ขายแล้วเอาคืนมาเลย โอ้ป้าอด
โอ้ป้าโอเคเลย
หนูขอซื้อกล่องดินสอได้ไหม
ได้เลยลูกหยิบมาเลย
ขอบคุณค่ะแม่ เฮียเนื้อทอดสองชิ้น
เฮียเนื้อทอดสองชิ้น เฮียคะหนูขอยกเลิกค่ะ
หนูขอยกเลิกค่ะ
พี่ใหม่ทำอะไรอ่ะ
อาบน้ำให้น้องอยู่แม่
ฮะ อาบน้ำให้น้อง น้องเนี่ยนะ
ใช่
โอ้โห
แม่อยากได้อันนี้อะจะเอาไปทำบุญ
ฮะ จะเอาไปทำอะไร
เอาไปวัด เอาไปวัด
พี่ไม้ถืออะไรมา
พัดลมไง
โอ้พัดลมที่ไหนมาเนี่ย
ไปซื้อมาใหม่
ฮะ
รุ่น limited เลยใช่
ซื้อมาใหม่ อันเนี้ยนะรุ่น limited
ใช่
เออ ซื้อมาเท่าไหร่
ซื้อมาประมาณ เอ่อสอง
สองอะไรอ่ะ
สอง
สองบาท
คือ
สองอะไร
สองร้อย
อ้ายตายแล้ว
ฉันเอานิ้วมือไปแหย่พัดลม โอ๊ยลมโอ๊ยอู้ยบวก
ทำอะไรอ่ะ
แม่เราอยากได้กระเป๋าอันเนี้ยดูสีสีม่วงด้วย
เออแม่รู้แล้วแม่เตรียมมาให้แล้วนี่ใบเล็กก็พอแล้วลูก
ไหน แม่มันอันนี้
พอแล้ว อันเล็กก็พอแล้ว
มันเป็นสีเขียวมันไม่สวย
อุ้ยสีนั่นแหละ